คำเล็กๆน้ำขิงเดี๋ยวร่วง โอ้ อร่อยไหมคะ คำเล็กๆค่ะลูก โอ้โห เป็นไง อร่อยไหม คำเล็กๆลูก เดี๋ยวหก น้ำขิงกระโดดออกมาฟาด
เนี่ย
โอ้ยหก พี่โน้ตเดินมาขอทิชชู่ด้วยนะ เป็นไงอร่อยไหม โอ้ตายละหยดหยดหยด
อืมอร่อยนะ ขนมปัง
อืม ไม่เอาดีกว่า
อืม
ดีกว่า
อ๋อเช็ดตูดหน่อยกันมา อือหือ
แม่ทำมาอย่างนี้กูจะปิดฝาได้ไงวะ
อื้อหือเป็นไง
พิมเป็นไร
เป็นไง
พิมเป็นไร
น้ำขิง อร่อยไหมคะ อ่ะ
เฮ้ยมัน
ค่อยๆค่อยๆมาก่อนหั่นก่อนหั่นก่อน นี่แบ่งอย่างนี้ค่ะเวลาทำกินอ่ะเล็กๆค่ะคำเล็กๆ
หรือว่าช่วงหลังแม่ง <coughs> แม่มันพ่อมันวิ่งทุกวันเลย
หนังย่างเหรอ พี่ต้องขอน้ำหน่อยข้างหลังหนูอ่ะ อ่ะใครกินน้ำเขียวบ้างเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวเข้า เป็นไงชื่นใจไหม
รสชาติไม่กินเอง
อืม
เนื้อเค้กอร่อยนะ
อือหือ อร่อย เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนค่อยกินน้ำขิง ตาบ
นั่นเหรอ
คุณตาสาวตาบ
อุลตราซาวด์
อืม
เพชร
โอ้โหหมดเลยหนึ่งชิ้น จุกจุก เอาฝากเก็บ เอาให้ป๊าเก็บ เอาทำอะไรอ่ะ มันหมดแล้วลูก หือ
เนี่ย
เขี่ย
เนี่ย